สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ว่างนะคะ ก็จะมาตามคำเรียกร้องค่ะ ที่เพื่อนๆอยากดูคลิปการชุบ coating นะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการชุบ coating ไอติม โคนนะคะ ก็วิธีการก็คือเราก็ตุ๋น coating ธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ วางซ้อนกันสองชั้นแบบนี้นะคะ จะสลับสีหรือว่าสีเดียวกันก็แล้วแต่ไอเดียของเพื่อนๆเลยค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ แล้วก็สลัดนิดนึง แล้วก็มาวางซ้อนกันนะคะ จากนั้นเราก็คือใช้เม็ดสีตุ๊กตาน้ำตาลหรือว่า เยลลี่เนี่ยค่ะ มาวางตกแต่งได้เลยนะคะ ตามไอเดียของแต่ละคนได้เลยค่ะ วางตุ๊กตาน้ำตาลไปนิดนึง แล้วก็โรยเม็ดสีนะคะ แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเลยค่ะ วิธีการทำเนี่ยจะลองกระดาษอย่างนี้นะคะ เพราะว่า จากการที่ได้ทำไปบ่อยๆค่ะ เมื่อก่อนจะใช้ตะแกรงรองนะคะ เวลาทำเนี่ยมันจะทำให้หยดเลอะ แล้วก็ เป็นรอยตะแกรงอะค่ะ เวลาหยิบแล้วจะมันจะติดตะแกรงขึ้นมาจะทำให้โดนัทด้านล่างพื้นด้านล่างเนี่ยค่ะ มันจะแหว่งไปอะค่ะ พอมาใช้กระดาษอย่างนี้พอพอยกขึ้นแล้วก็ทำให้พื้นผิวด้านล่างของโดนัทเนี่ยมันจะเรียบไปด้วยอะค่ะ มีความรู้สึกว่าใช้ใช้อย่างเงี้ยมันจะโอเคกว่า coating ที่ใช้นะคะ ตาช้างจะโอเคที่สุดอะค่ะตอนนี้ เพราะว่าราคามันจะกลางๆนะคะ แล้วก็จะมันมันมันจะมีสีให้เลือกหลายสี แต่ว่า เนี่ยค่ะ มันจะมีสีเขียว สีเหลือง สีชมพู สีขาว สีม่วงนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ใช้สีม่วงนะคะ สีมันก็คือค่อนข้างจะโอเคนิดนึงค่ะ โรยเม็ดสีแต่งน้ำตาล เนี่ยค่ะ ไอซิ่ง เป็นเยลลี่ ก็คือสลับกันไปนะคะ ดึงดูดลูกค้าได้ดีเลยค่ะ แล้วก็รสชาติมันก็คือจะ coating อันเนี้ยมันก็คือจะไม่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  มันจะโอเคอะค่ะ รสชาติมันก็คือจะไม่หวานมาก ค่ะ แล้วก็พอได้อย่างนี้นะคะ พอรอแห้งเสร็จตัวนี้แล้ว เราก็คือจะมาชุบ coating ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เอา สีนะคะที่ได้มาเนี่ยจุ่มลงไปใน coating อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็มาวางบนโคนไอติมนะคะ วิธีการนี้เนี่ยมันจะทำให้ช่วยให้ประหยัดเวลา ระยะเวลาที่เรารอค่ะ จากเมื่อก่อนที่เราใช้ โดนัทอันหนึ่งชิ้นหนึ่งวางแล้วก็วางวางซ้อนกันไปเลยนะคะ จะติดติดที่โคนไอติมเลย มันจะทำให้ เลอะ โคนไอติมนะคะ แล้วก็จะทำให้ไอติมไม่กรอบโคนไอติมไม่กรอบอะค่ะ จากวิธีการนั้นก็คือมามานั่งคิดว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำมาเสร็จแล้วอย่างนี้นะคะ รอแห้งรอเซตตัวดีแล้ว เพียงแค่มารอแบบจุ่มนิดนึง แล้วก็ปักอย่างนี้ค่ะ จุ่ม coating ลงไปนะคะ จุ่มนิดนึงแล้วก็ปักลงบนโคนไอติมได้เลย ค่ะ อาจจะไม่ชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าทำไปถ่ายไปด้วยมือเดียวนะคะ ไม่มีผู้ช่วยวันนี้ก็เลย เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ วางไปแล้วก็จุ่ม coating นะคะ แล้วก็มาวางบนโคนไอติมค่ะ ก็คือแป๊บเดียวมันก็คือจะแห้งอะนะคะ แล้วก็พอแห้งแล้วเราก็คือสามารถจะแพ็คใส่ถุงได้เลยอะค่ะ ไม่ต้องรอแบบให้เสร็จทีเดียวอย่างนี้นะคะ เพราะมันจะทำให้อ่าโคนไอติมยังกรอบอยู่อะค่ะ ชุบลงไปนะคะ แล้วก็วางลงบนโคนไอติมได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็คือเนี่ยมันก็คือจะแห้งละเห็นไหมคะ แป๊บเดียวเนี่ยอ่าเห็นไหมคะ มันก็คือจะไม่หลุดแล้วอะค่ะ ก็อย่างนี้เราก็คือพอแห้งแล้วเราก็แพ็คใส่